คลิปนี้อาจจะช้าไปหน่อยครับกับตัวของชินโรโบที่เป็นการรวมร่างของตระกูลชินนั่นเองครับอันนี้ต้องย้อนไปหน่อยครับที่เราทำคลิปวิเคราะห์ว่า เราชินพวกนี้กำลังต่อสู้กับวายร้ายนี้แล้วมันเหมือนโดนตัดจบอะไรไปบางอย่างและโปรดตามชมโปรเจกต์ตระกูลชินได้ในเร็วๆนี้ไอเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอนึกว่าจะมีอะไรเอาชินก็อตซิล่าชินอีวาเกเลียนชินอุลตร้าแมนชินไรเดอร์ไปรวมร่างกันเฉยเลย <laughs> ว้ายได้ด้วยเหรอเนี่ยอันนี้ผมเห็นครั้งแรกก็อึ้งจริงๆครับว่าแต่ว่าไอ้พวกนี้มันเป็นไซบอร์กเหรอแล้วมันมาเจอกันได้ยังไงมันรวมร่างกันได้ยังไงใครทำให้มันรวมร่างกันซึ่งมันเกิดคำถามในหัวมากมายแต่ว่าก็นั่นแหละครับมันมีไว้สำหรับขายของนั่นเองเราอย่าไปคิดมากดูเอามันพอครับ ดีไซน์โดยรวมที่เราดูนะครับเห็นว่าการประกอบร่างอะไรต่างๆนานามันดูคล้ายขบวนการเซนไตตอนแรกนึกว่าจะมีชินเซนไตที่เป็นหน่วยราชการลับและสามารถควบคุมเหล่าฮีโร่ชินได้แล้วจับพวกมันมารวมร่างกันอันนี้ยอมรับเลยว่าคิดไปไกลจริงๆครับแต่ว่าก็ช่างมาเถอะครับตัดส่วนนั้นไปส่วนที่เป็นดาบจากลำแสงสเปเซียมอุลตร้าแมนก็ถือว่าดูดีครับและโล่สีส้มที่มาจากอีวาเกเลียนอันนี้ก็ดูดีครับแต่ว่าก็มีส่วนที่ติดใจก็คือว่าเอาหางชินก็อตซิล่ามาแบะออกทำไมหลายคนดูแล้วมันน่าเกรงขามแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าไม่ควรครับและส่วนที่ขัดใจอีกอย่างนึงก็คือตัวของชินก็อตซิล่าที่อยู่ตรงกลางหน้าอกซึ่งมันดูไม่เข้ากันเลยครับดูคล้ายกับเราดูหุ่นยนต์กิกาแมนเหมือนกับเอาสัตว์เทวะที่เป็นชุดยางมาประกอบรวมร่างกันแต่ว่ายังไม่กลายเป็นหุ่นเหล็กนะครับมันก็คงหน้าตาแปลกใช่ไหมครับซึ่งในเรื่องก็มีการแก้ครับโดยการให้สัตว์ประหลาดเหล่านี้กลายเป็นหุ่นเหล็กแล้วค่อยรวมร่างกลายเป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่ครับซึ่งมันก็ดูดีแต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับตัวของชินก็อตซิล่าถ้าเกิดว่ากลายเป็นหุ่นเหล็กมันก็กลายเป็นเมกาก็อตซิล่านะสิครับแหมแบบนี้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกันเลยทีเดียวครับและส่วนที่ดูประหลาดมากๆก็คือส่วนหัวครับที่ให้ชินคาเมนไรเดอร์มาอยู่ด้านบนขี่หัวแบบนี้แล้วคือชินคาเมนไรเดอร์เป็นคนบังคับใช่ไหมครับหรือว่าอยู่ข้างบนกลายเป็นเขานิ่งๆไว้อย่างนั้นเลยแหมอันนี้ขัดใจอยู่พอสมควรครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับทางคอนเซ็ปต์เขาอยากให้มันรวมร่างกันทุกส่วนแบบไม่ตัดส่วนใดส่วนหนึ่งออกไรเดอร์จากตัวเล็กๆก็กลายเป็นตัวใหญ่ได้เพื่อกลายเป็นส่วนหัวแต่ว่ามันก็น่าจะสำหรับเด็กๆแหละครับที่ต้องการซื้อของเล่นพวกชินมาแล้วอยากจะให้มันมีลูกเล่นอะไรหลายๆอย่างประกอบร่างได้แบบนี้เด็กๆคงชอบน่าดูเลยละครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าถามผมต้องบอกตรงๆเลยว่ายังไม่ค่อยเข้าตาสักเท่าไหร่ครับและถ้าเกิดว่าผมจะให้คะแนนเนี่ยผมให้ไปเลยสี่เต็มสิบครับ พี่มึงอคติหรือเปล่าเนี่ยคนอื่นเขาไม่คิดเหมือนมึงนะพี่อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นความคิดส่วนตัวเท่านั้นครับแต่ว่าทุกคนที่รักแค่ระคายใจเนี่ยงานนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญที่จบมาจากสถาบันดีไซเนอร์จากต่างประเทศมาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมฟังครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่พี่บอลวันฟอร์ครับพี่บอลครับมีความเห็นเกี่ยวกับชินโรโบยังไงบ้างครับพี่
อันดับแรกคือ
อ่า
ไอตัวอื่นผมผมไม่ว่าหรอกนะคือมึงเอาเอาเอาก็อตซิลล่ามารวมทำไม
เออ
คือเราก็ดูเอาตรงช่วงล่างนี่กูก็ยังแปลกๆแล้ว
เออ
เอ้าคือเอามารวมอย่างนี้นี่ความสมเหตุสมผลนี่มันมันหายไปแล้วแล้วก็อตซิลล่าด้วยความคลาสสิกเนี่ย
เออ อืม
ด้วยความเด่นอยู่ตรงหน้าอกเนี่ย
อืม
คือมันคืออะไรฮะเราค
เออื
อคือถ้ารวมร่างเนี่ยทำไมมึงไม่ทำไอ้ชินไอ้ SENTAI กันไปเลยให้มันจบเรื่องจบราวเอาหุ่นมารวมทำไมอันนี้มันแบบว่าโอ้โหเห็นแล้วเนี่ยอยากเอาสไลด์ล้างตาเหลือเกิน
อืม โอ้โหสลัดล้างตาพี่ไม่แสบตาพี่
ครับไม่แสบฮะ
อ๋อไม่แสบนะ
ดี ซันซิลแสบกว่าซันซิลแสบกว่า
อ๋อซันซิเตียวกว่าพี่บอลครับชินโรโบเนี่ยพี่บอลให้กี่คะแนนครับ
ห้าเต็มสิบนะฮะ
ห้าเต็มสิบนะครับเต็มสิบแต้มให้ห้านะนี่คือความคิดของพี่บอลนะครับคิดว่าก็อตซิล่าไม่สมควรเอามาเข้าร่วมในชินโรโบนะครับอันนี้คือความคิดเห็นของพี่บอลนะครับอ่ะต่อมาคือความคิดเห็นของน้องเบลครับน้องเบลครับคิดเห็นยังไงกับหุ่นยนต์ตัวนี้ครับ
เอ่อ
พูดพูดได้เหรอครับพี่
เอาพูดได้เลยครับพูดได้เลยฮะเต็มที่เลยฮะ
งั้นงั้นพูดตรงนะฮะอัปลักษณ์ฮะทุเรศนะ
ครับ อัปลักษณ์ทุเรศนะครับมันไม่เข้ากันเลยครับ
ไอ้ทุกส่วนเนี่ยผมคิดต่างจากพี่บอลนะ
เออ
คือ ผมว่าไอ้ตัวการที่เอาก็อดซิลล่ามารวมเนี่ย
เออ
ถามว่ามันมันดูดีไหมมันก็ไม่หรอกแต่ว่าให้อารมณ์แบบเหมือนอะคิงคองเลยแบบพวกขบวนการจูเรนเจอร์อะไรเงี้ยแบบว่าแบบมันมันยังให้อารมณ์นั้นอยู่
เออ เออ อ่า
อ่าแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบเนี่ย
ครับ
ที่ไม่ชอบหลักๆเลยมึงจะเอาหางมาแบะออกแล้วเป็นปีกทำไม
มาแบะออกให้กลายเป็นปีก
คือถ้าจะมาผมว่านะเอาไปทำแบบแล้วแบบให้มันเหมือนกับหางทีเร็กซ์ของอ่าขบวนการ RENGER ที่เป็นไดโนเสาร์อะตัวนั้นอะเออมัน
เออ โอ้โห
มันประกอบกันแล้วไม่ใช่หางมาฟาดอย่างนี้ก็ได้ด
อืม เอาหางมาฟาดด้วย
ีกว่า ใช่
แล้วแล้วแล้วส่วนอื่นนะครับ
แล้วก็อย่าง ใช่อันนี้คือถ้าหากในเรื่องของดีไซน์ผมผมเนี่ยให้ห้าห้าเต็มสิบแล้วกัน
เอาห้าเต็มสิบอ่าอันนี้ให้คะแนนมาแล้ว
ครึ่งครึ่งอะ ใช่ มีมีอย่างหนึ่งฮะ
ยังไงครับ
คือผมเนี่ยไม่ชอบตัวดาบมากครับ
เอาตัวดาบนี่ลำแสงอุลตร้าแมนเลยนะทำไมฮะ
คือตัวดาบเนี่ยตอนตอนที่ปล่อยมาเนี่ยเป็นพลาสมานะตอนที่แบบปล่อยพลังพลาสมา
เออ เออ
แล้วแล้วพอแบบว่าตัดเข้าสู่แบบฉากต่อสู้เนี่ยเป็นโฟมยาวอ่ะ
เออ เออ
เอ๊ะมันยัง
คือทุกตัวเป็นโมเดล ซี จี หมดพอเวลาตัดเข้ามาปุ๊บเป็นโฟมยางเป็นชุดยางไรเดอร์หุ่นชินไรเดอร์ในตัวใหญ่ขึ้น
ใช่ผม ใช่แล้วผมรับไม่ได้ตอนเนี้ยผมขอให้เป็นผมให้เก้าเลย
เออ เอาทำไมอ่ะทำไมทำไมถึงให้เก้าแล้วอยู่ดีๆคุณมากลับลำงี้ได้ไงอ่ะ
มีคอนแฟก
เอ๊ะ
เฮ้ยแล้วแปลว่าคุณคุณพิกนี่
เฮ้ยไม่ได้สิคุณต้องเอาคะแนนแรก
ตอนแรก
คุณคุณน่าเกลียดมากเลยนะ
ดิ
ไม่ไม่
คุณอยู่ดีมันเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยแทนที่จะให้หกให้เจ็ดไม่ได้เอาให้เก้าเลยยังไงฮะมันเกิดอะไรขึ้นฮะเมื่อกี้
ไม่ไม่ คือคือตอนแรกอะผมตอนแรกคือผมเกลียดดีไซน์มากเลยแต่ว่าผมอะนึกถึงการ์ตูนเรื่องหนึ่งครับ
อ่า การ์ตูนเรื่องอะไรฮะ
เรื่อง Gravity Falls
ไม่คืออะไรครับ Gravity Falls
มันเป็นการ์ตูนของฝรั่งครับผมของดิสนีย์คือเป็นเกี่ยวกับเมืองเมืองนึงที่มีเรื่องประหลาดอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วตอนสุดท้ายคือประมาณว่ามันจะมีแบบเหมือนแบบว่าทุกคนเอาเอาของนู่นนี่นั่นมารวมกันสร้างเป็นอะไรเงี้ยเพื่อต่อสู้อะไรกันฮะแล้วมันมีดีไซน์ที่ที่ผมชอบก็คือมันเหมือนแบบมันมันยำรวมอะฮะ
เออ เออ มันยำรวมกันอ๋อ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ยำมาเจ็ตนะ
เจ็ด
ขอขอให้ได้เล่นก่อน
คุณคุณน้องก็พูดพูดตรงๆคือผมยังให้ห้าแต่ว่าถ้าหากเป็นเรื่องอีกอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมอะรู้สึกว่าเออว่ะมันมันก็ใช้ได้ก็คือตรงเรื่องของ object อะไรต่างๆที่แบบมันมีอะมันรู้สึกเหมือนแบบว่า
อืม
เออมันมันอาจจะไม่ใช่หุ่นมันอาจจะไม่ใช่หุ่นแล้วมันอาจจะเหมือนกับ Gravity Falls ตัวนี้คือมันเป็นเหมือนแบบป้อมเดินได้อะ
ป้อมเดินได้คล้ายๆกับหุ่นยนต์คาคูเรนเจอร์ใช่ไหมที่เป็นปราสาทแล้วมันเดินได้อะไรอย่างงี้ชิโรโบมันไม่เหมือนเลยนะมันเหมือนใช่ไหม
นึกออกไหม อะไรประมาณนั้น ก็มันเหมือนมันยำรวมให้มันเป็นให้มันเป็นแบบแนวนั้นนะให้มันเป็นเหมือนแบบ
อ๋อ
แบบทุกอย่างที่แบบยำรวมให้มันเหมือนแบบ
ก็คือแบบยำรวมแบบไม่มีการตัดส่วนใดส่วนหนึ่งออกคือใช้ทุกส่วน
อ่า ใช่ใช่ใช่
อ๋ออย่างนั้นเลย
ใช่ใช้ใช้ทุกส่วนใช่แล้วแล้วแล้วผมชอบอะไรที่แบบใช้ทุกส่วนมากเพราะว่าแบบ
อืม
บางเรื่องในในแบบเซนในเฮนไตเอ้ย SENTAI ในบางเรื่องเนี่ย
อ๋อครับ
มัน มันชอบแบบว่าพับขาพับแขนปุ๊บแล้วก็เอาแขนหายแขนนู่นแขนนี่ฉีกออกฉีกออกฉีกออก
อ่ะ ฉีกออก
แล้วบางส่วนมันหายไปผมรู้สึกแบบค้างคาใจจะให้มันหายไปทำไมแต่นี่คือแบบเก็บไว้ทุกส่วนผมเลยแบบว่าเอองั้นก็กลับมาพี่คะแนนให้มันเป็นเก้าอะ
เออ อ่า บอยครับคิดเห็นยังไงกับตัวของชินโรโบที่ปรากฏตัวต่อหน้าคุณบอยครับ
ครับผม อ่าผมว่าดีไซน์มันก็ดูใช้ได้นะครับแต่ว่า
อ๋อใช้ได้เหรอ
หัวมึงต้องเป็นเอ่อชินไรเดอร์ขี่รถมาเกาะด้วย
เอาเมื่อกี้เรามีข้อเสียขึ้นมาแล้ว
มีมีแค่เสียงอย่างเดียวสำหรับผมก็คือไอ้หัวมันแหละ
เอาข้อเสียอย่างเดียวคือข้างบนหัวนะถ้าเกิดว่าคุณบอสจะให้คะแนนเนี่ยให้กี่คะแนนครับ
แต่ส่วน ไอ้เจ็ดเลย
ให้เจ็ดคะแนนเลยเอ้ยทำไมเราให้เยอะจังข้อดีมันมีส่วนไหนบ้างครับ
ผมผมชอบหุ่นยนต์ของ ดงวอเทอร์ไงส่วนมันคล้ายตรงไอ้หัวไง
อ๋อ
ทุกตัวดงวอเตอร์หัวมันจะแบบหันหน้ามา
อ๋อหันหน้ามาอ๋อเอามันมีความคล้าย
อันนี้ใช่แต่ไอ้ปีกอะเท่นะแต่ตรงหางอะที่กลางปีกอะเหมือนบ้องตันเลยเห็น
อ๋อ
ใช่เปล่าใช่เปล่าแหม
แล้วหิว เลยชอบ จริงผมชอบ
อ๋อชอบเหรออันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะนี่คือระดับระดับดีไซเนอร์อย่างคุณบอสน้องรักนะครับยืนยันว่าเลยว่าตรงส่วนหางนี้ไม่ธรรมดาที่เท้าเออใช่เราลืมสังเกตที่เท้าไป
มันเป็นปีก ใช่ ถ้าเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนเป็นไอ้ส่วนของอีวาเกเดนหรืออุลตร้าแมนไปเลยนะมันน่าจะดูเท่กว่า
อ๋อให้เป็นส่วนแบบคล้ายๆกับมีรองเท้าจะดูเท่กว่าใช่ไหมครับคุณบอสครับ
ใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เองครับ
ใช่ครับ ไม่ติดครับเพราะโลผมชอบอยู่แล้วเพราะว่าผมมันติ่งอีวาเกเลียนไง
อ๋อ อ๋อเป็นตีอีวากิเลียนด้วยแล้วมันเข้าเหรอคุณบอสเอาก็อตซิล่าเนี่ยมารวมกับเหมือนกับเป็นหุ่นยนต์อะไรอะไรแบบนี้มันเข้ากันใช่ไหม
ใช่ เอาแล้วตรงเลยคือมันไม่เข้าอะแต่พอรวมแล้วมันผมผมว่ามันเท่นะ
เออ เอามันเท่คือคือเราต้องมองโดยรวมนะครับมันเหมือนกับงานศิลปะ
ผมชอบนะ ใช่แต่แต่ถ้าอยากให้ออกก็คือเอาเอาหัวเอาหัวชินไรเดอร์ออกอะแค่นั้น
อ๋อคือขัดใจคือเอาชิไลเดอร์เนี่ยมานั่งข้างในดีกว่า
ใช่หรือไม่ก็เอามอไซค์ให้หุ่นยนต์ขี่ไปเลย
มอไซค์ยนต์ขี่แล้วมอไซค์มันจะขยายได้ยังไงน้องริวเด็กวัน
ขยายมอไซค์ชินไรเดอร์
for all ก่อนแล้วกันครับน้องริวครับคิดยังไงกับตัวของชินโรโบที่ปรากฏตัวต่อหน้าคุณริวครับ
รู้สึกว่ามันสวยดีแล้วก็เท่
อ่ะสวยดีนะเออมันสวยดีเอาขอคะแนนก่อนกี่คะแนนครับเต็มสิบ
เอาไปอ่าให้เจ็ดจุดห้า
มีปัดเศษไม่มีปัดเศษไหมไม่เอาไม่อยากได้จุดเลยมีปัดเศษไหมจะเอาเศษขึ้นหรือเศษลง
เอาเอาไปเจ็ดแล้วกัน
เอาไปเจ็ดเท่ากับคุณบอสเมื่อกี้เลยนะครับข้อเสียเหมือนกันไหม
คล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกันนะก็คือยังไงฮะข้อเสียคือยังไงฮะ
คือผมเนี่ยไม่เอ่อไม่ค่อยชอบเท้าเท่าไหร่
อ๋อคือเท้าเนี่ยมันเหมือนกับอ่าสัตว์ประหลาดไดโนเสาร์อะไรอย่างงี้คืออ่าน้องริวนี่คือไม่เอาเลย
เอาเอาเกาะไอของอีวานเกเลียนกับชินอุลตร้าแมนอะมาแปะที่ตีนอะไรก็ผมว่าก็น่าจะสวย
เอาแล้วส่วนตัวของก็อตซิลล่าที่มาอยู่ตรงกลางเงี้ยแล้วก็เป็นตัวดำๆอะไรเงี้ยมาแปะแปะอะไรเงี้ยคิดว่าโอเคไหม
มันก็แบบสวยแบบแปลกๆอ่ะ
อ๋อแปลกๆนะครับแต่ว่าเรามองโดยรวมแบบคุณบอส
ใช่มองรวมๆมันก็สวยดียกเว้นตรงหางอะ
อ้าวตรงหาง
กับตรง
คุณบอสเขาชอบตรงหางแต่ว่าคุณริวไม่ชอบตรงหาง
หน้าไอชินก็ ในเนื้อเรื่องชินก็อดซิลล่าไอหางมันพ่นลำแสงได้นะควรเอามาแบบไว้อยู่ข้างหลังอะ
อ๋อหรือว่าเอามาเป็นดาบ
มันไม่น่าจะสวยเลยนะ
เอามัน <laughs> โอเค แล้วตัวของชินไรเดอร์ฮะที่อยู่บนหัวนี่โอเคไหมไม่ติดใจใช่ไหมที่ขับรถอยู่ข้างบนหัวเนี่ย
ไม่ ไม่ได้ว่าแปลกดี
เอาแปลกดีชอบใช่ไหม
ไม่ไม่ชอบ
เอาไม่ชอบอ๋อนึกว่าจะชอบ
อย่างอย่างน้อยทำแบบเป็นแบบคล้ายๆแบบหัว SENTAI อ่ะที่มีแบบไอ้หลังคาครอบอ่ะ
อ๋อจะหัวโตดิ
แปลว่าให้ให้ให้ไอ้ชินไรเดอร์ไปขับแบบอยู่ในหุ่นอ่ะ
อยู่ในหุ่นนะ เอ้ย
ใช่
เอ้ยอย่างนั้นก็โอเคโอเคครับน้องเอ๋ยครับคิดเห็นยังไงกับตัวของชินโรโบครับ
สำหรับผมเนี่ยคิดว่าสึกเสียดายอย่างหนึ่งที่ว่า
อืม
ถ้ามันมีการแถมากกว่านี้ในการรวมร่างผมจะดีมาก
อ่า
อย่างแบบจู่ๆก็โดนพลังแบบให้กลายเป็นจักรกลชีวะ
อ่า
ก็สามารถแถได้ว่ารวมร่างกันได้อะไรอย่างนี้ทุกตัวอะไรเงี้ย
อ่า
แต่มันไม่มีการแถจู่ๆก็ก็รวมกันเลยแบบงงๆแล้วก็เป็นชุดจริงด้วย
อืม
เออหลายอย่างเนี่ยที่ ที่มาไม่ชัดเจน
ครับ
อย่าง ชินไรเดอร์เนี่ยมอเตอร์ไซค์ไซโคนเนี่ย
เออ
ก็อยากรู้ว่าด็อกเตอร์คุณไปแอบสร้างเป็นหุ่นยนต์แต่เมื่อไหร่
เออ คือคือคือน้องเอ๋ยจะบอกว่าแต่ละอย่างมันคือไม่มีที่มาที่ไปอยู่ดีก็มารวมร่างกันเฉยเลย
อะไรคือสิ่งที่ผมงง
แล้วก็งงเหมือนกันว่ามันรวมตัวกันได้ยังไง
ใช่จู่ๆก็รวมกันแบบ
เออ
งงงวย
ครับงงงวยมากคือถ้าเกิดว่าเรามีเหตุการณ์มันอาจจะดูสมจริงมันอาจจะทำให้หุ่นยนต์นี้สวยขึ้นที่ทำให้เราสมเหตุสมผลเอางี้อ่ะเดี๋ยวขอดูคะแนนก่อนเดี๋ยวขอดูคะแนนก่อนน้องเอ๋ยครับจะให้กี่คะแนนครับเต็มสิบ
ไอ ให้สี่ครับสี่เต็มสิบ
ให้สี่คะแนนนี่ถือว่าน้อยที่สุดแล้วนะครับโอ้ยต้องสับแล้วต้องสับแล้วมันมีปัญหาอะไรครับสำหรับหุ่นยนต์ตัวนี้
หลายๆอย่างถึงเป็นของเล่นเนี่ยแต่ถ้าโดยรวมสำหรับพวกคนที่เป็นแฟนของสี่จักรวาลเนี่ย
อ่า
ก็อาจจะแบบไม่ค่อยโอเคก็เป็นได้สำหรับผมนะ
อืม
คือจู่ๆก็มารวมกันทั้งที่แบบ นั่นแหละที่บอกที่มาที่ไปมันไม่ชัดเจนนะผม
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นสมมุติแบบเป็นของเล่นอะไรเงี้ยถ้าซื้อมานะผมจะไม่รวมร่างอ่ะผมจะแยกเป็นตัวตัวไว้โชว์เอาเท่กว่า
เออใช่
แต่หลายอย่างเราให้แบบมันดูไม่ค่อยสวยสำหรับผมที่สวยสุดอ่ะมีแค่หัวหุ่นยนต์เท่านั้นอ่ะที่สวยนอกนั้นก็แบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่ค่อยผ่านสำหรับผมนะ
อืม แล้ว
ดีไซน์ผมว่าเขาได้ทำคล้ายพวกไอ้จักรวาลหุ่นยนต์ดิสนีย์อ่ะไอ้มิกกี้เมาส์ทอยสตอรี่โดเรมอนแล้วก็ล่าสุดเจนเตอร์แมนอ่ะเขาอาจจะทำให้ใกล้เคียงอย่างนั้น
อืม อ่า อ่า
แต่พวกนั้นอ่ะถึงจะลกแต่อันนั้นอย่างน้อยก็ออกมาเป็นหุ่นดูดีแต่อันนี้เนี่ยคือมันมาแค่นี้แต่ก็นั่นแหละฮะมันไม่ค่อยผ่านเท่าเจ้าพวกนั้นเท่าไหร่หุ่นยนต์แทบจะเอาหัวมุดดินนะผมอ่ะ
อืม อืมนะครับตอนนี้นะโอ้โหผมบอกเลยว่าคะแนนเนี่ยพลิกผันมากๆแหมด้วยด้วยความที่คุณไฟร็อกเกอร์มาแบบนี้นะครับคุณไฟร็อกเกอร์ทเวลมาแบบนี้คุณไฟร็อกเกอร์ครับเห็นแว็บแรกให้กี่คะแนนครับสำหรับหุ่นยนต์ตัวนี้เต็มสิบครับ
ดูแบบ รวมๆแล้วก็ผมให้ผมให้อ่าให้หกแล้วกันครับ
ให้หกเต็มสิบนะครับแล้วส่วนที่สี่คะแนนที่ตัดไปเนี่ยมันมีส่วนไหนบ้างครับ
ผมว่าน่าน่าจะเป็นส่วนหัวนะครับ
หัวก็คือเราไม่ชอบตัวของชินไรเดอร์
ผมรู้สึกว่าหัวหัวหัวไรเดอร์มันเท่าหัวไอหุ่นมันเลยแหละครับ
เออเออใช่คือมันตัวใหญ่มากๆคือเอาจริงนะก็อตซิล่ามันสูงเกือบร้อยกว่าเมตรนะอุลตร้าแมนก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเมตรอะไรเงี้ยแล้วแปลว่าไรเดอร์มันก็ตัวใหญ่มากๆเลยนะ ใช่ไหม
ตัวใหญ่เท่าหุ่นมันเลยอะ
เออใช่ครับก็ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรนะครับสำหรับตัวแบบไซส์ประมาณเท่าคนนะ
ครับ
อ๋อคือเราก็เลยตัดคะแนนไปคุณปอนครับเขียนยังไงกับดีไซน์ของตัวของชินโรโบที่คุณปอนได้เห็นกับตาตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าเรียนจบดีไซเนอร์ปริญญาเอกจากฮอกวอตส์มานะฮะแล้วดีไซน์โดยรวมเนี่ยที่ปรากฏออกมาเนี่ยคุณปอนเขียนยังไงบ้างฮะ
สวยดิเบ้เอาสัตว์เป็นกึ่งกลางเอาก็อดซิลล่าอยู่ตรงกลางไง
มันสวยดี กึ่งกลาง อันนี้คือเราให้กี่คะแนน
เห็นไหม ให้สิบเลยเว้ยไม่มีหัก
ให้สิบเต็มเลยเหรอนี่มึงไม่มีข้อเสียเลยเหรอหรือยังไง
ไม่มีเว้ยมันมันสมดุลหมดไง
มันสมดุลหมดนะฮะอะไรคือสมดุล
ก็เอา
ตรงไหน
ตรงไหนคือความสมดุล
เอาไรเดอร์เป็นคนควบคุมหุ่นเห็นไหม
อ่าอ่าไรเดอร์เป็นคนควบคุมหุ่นนะ
แขนขวาเป็นอุลตร้าแมนซ้ายเป็นอะไรนะ
อีวาน
ที่มันกิเลียนเออ
เออเออเออ
มันหุ่นของกาโอเรนเจอร์ไงเว้ยมังกรปล่อยไฟซิล่าปล่อยไฟได้หางก็อดซิลล่านี่ผมว่าถ้าแม่เนี่ยอาจจะดึงออกมาเป็นดาบได้ดาบคู่ไง
ดาบไงดาบกับโล่เนี่ยถือไม่พออีกเหรอ
ต่อดาบไงเว้ยพี่เคยเห็นเซนไตไหมดาบประกอบอาวุธนะใช่ไหม
อ๋อต่อดาบอีกเหรอ โอ้ต่อดาบอีกเหรอ
กาออนเรนเจอร์
อะไรคือการออนเลนเจอร์นี่คืออะไรฮะ
ผมไปจำคุณมอสมาฮะอะไรเรนเจอร์เรนเจอร์เนี่ย
ใช่ป่ะคุณน้องไม่เคยพูดอย่างนี้เปล่าเราไปจำใคร
ไม่แน่เว้ยหุ่นเขาอาจจะใช้ลำแสงของตัวแมนได้ไง
แต่ว่าอุลตร้าแมนเนี่ยก็ดีนะหันมีหันข้างมาด้วยนะแหมรู้สึกดีจัง
อ่ะไม่แน่ให้ดูความร้อนหลอนไงเว้ยหันหัวมาได้ดีไซน์รวมแล้วผมให้ผ่านเนี่ย
คนแรกของโลกนะที่ให้สิบเต็มสิบ
มันไม่มีจุดผิดพลาดไงเว้ยมัน
ไม่มีจุดผิดพลาดเลยเหรอโอ้โหสุดยอด
เอ้า หุ่นไม่หุ่นหุ่นหุ่นยนต์ไม่จำเป็นต้องแบบสมบูรณ์แบบเอะไม่ต้องเป็น
ดี
อ๋อ
หุ่นแบบตุกทักใหญ่ๆนี่มันดูแบบกลางๆกลางๆใช่ไหม
อ๋ออันนี้อันนี้เขาเรียกหุ่นยนต์ใช่ไหมหรือยังไง
เออใช่ไหม
อ่า
อ๋อใช่ <laughs> โอเคผ่าน
วันนี้ครับ
ก็พี่เห็นไหมตั้งแต่ชินอุลตร้าแมนนะผมคนดีไซน์เองทั้งเลยนะทางเรเดอร์ผมคนออกแบบเองให้ให้หมวกกันน็อกเหมือนคนไทยเห็นไหมหมวกกันน็อกสั้น
อ๋อ อย่างรวดเร็วครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับตัวของชินโรโบนะครับนี่คืออ่าเราเราเซเลบน้องรักนะฮะที่เป็นอ่าทำงานเกี่ยวกับดีไซเนอร์ที่เรียนเกี่ยวกับดีไซเนอร์นะฮะมาร่วมวิจารณ์กันก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณมากครับ เอ้ยไม่ขอบคุณหน่อยละ
ผมครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณทุกคนมากนะครับโอเคนะครับ
ครับ
ต้องบอกกันตรงนี้เลยครับว่าความคิดใครความคิดมันทุกคนมีสิทธิ์เห็นต่างได้ทุกคนมีสิทธิ์คิดต่างได้นี่แหละครับสังคมครับและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดอย่างไรอย่าลืมเม้นต์มาใต้คลิปได้อีกเช่นเคยครับและตอนนี้ครับทางเรามีเสื้อหนังหมาหมดแล้วหนังแมวกับหนังหมีนะครับตัวละสามร้อยบาทกับสี่ร้อยบาทส่งฟรีกันไปครับก็อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับเพื่อเรานั้นมีแดกในวันต่อไป อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบห้าคนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะให้กุญแจเนี่ย ไปดูดเยี่ยวจากรูตูดพี่บอล โอ้ย